ดันมากเลย
ดุดันมากเลยนะครับ ได้เลือกลายล้อเองสเกิร์ตเองทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์พีค่ะ
วันนี้ครับมาอยู่กับไททันกันบ้างนะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ กับตัว 4 ประตูยกสูงตัวนี้นะคะ กับ Double Cab Plus นะคะ GLS Gear Auto ค่ะ
ตัวนี้สีดำนะครับราคาก็อยู่ที่ 919,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล 2023 แล้วนะคะโปรโมชั่นตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวล่าสุด
Promotion พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีสิทธิครอบครัวเกษตรกรด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับใช้ข้อสิทธิ์ครอบครัวเกษตรกรและลูกค้าก็เลือกที่จะดาวสูงนิดนึงนะครับโดยลูกค้าคันนี้ออกใช้เงินที่ 350,000 บาทนะครับ
อ๋อ 350,000 บาทแบบนี้ก็ต้องผ่อนสบายแน่ ๆ เลย อันนี้ส่งที่กี่ปีคะ
ใช่ ส่ง 4 ปีนะครับและได้ดอกเบี้ยแค่เพียง
โอ้ส่ง 4ปีเท่านั้น
0.49% นะครับ
แทบจะไม่มีดอกเบี้ยเลยนะ
โอ้โห
0.49% แบบนี้ค่างวดก็ผ่อนสบายๆเนาะ
ใช่ประมาณหมื่นพันนิดๆเองเท่านั้นเองนะครับ 4 ปีจบด้วยโอ้โหชิลมากๆเลยนะครับ
4 ปีจบ ใช่แล้ว แถมยังได้รถนะที่มีฟังก์ชันครบถ้วนแล้วยังมีการตกแต่งรอบคันเลยค่ะ
ผมบอกเลยว่าแต่งเต็มกันมากๆเดี๋ยวเราพามาดูเลยนะครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้บ้างนะครับ
ใช่แล้ว เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ กับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นไททันสปอร์ตสีโครเมียมสวยๆ แบบนี้เพื่อให้ตัดกับรถสีดำเลยค่ะ
นะครับตัดขึ้นมาแบบดูเด่นนะครับเห็นชัดๆกันไปเลยแล้วไปตัดกับตัวกระจังหน้าด้วยนะตัวนี้ที่เป็นสีดำเงานะครับบอกเลยว่าดูดีมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะก็ยังมีการนี่เลยค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ ก็แบบเป็นสีดำเงานะ แล้วก็มีคลิปสีแดงให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นค่ะ
โอ้มาเป็นเซตเป็นคู่กันเลยนะครับและอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนี้ก็คือครอบไฟตัดหมอกสีดำเงาด้วยนะครับมาเป็นเขี้ยวคู่กันเลยนะครับนี่
ใช่แล้วดูสวยงามลงตัวเลยนะคะ
และพิเศษสุดๆนะครับอันนี้ลูกค้าเลือก request มาครับเป็นสเกิร์ตหน้า RBS แบบดำล้วนนะครับนี่
ก็คือดำกันไปจนถึงห่วงแดงเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตตัวนี้เนี่ยก็จะมี daylight มาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าหน้าที่แค่ด้านหน้าก็ดูเข้มกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับด้านข้างนะครับเราได้มีการเสริมเข้าไปก็คือการติดซุ้มล้อหมุดนะครับของแท้กันไปเลยนะครับ
ใช่ก็ดูสวยงามลงตัวนะคะ
นี่
มีแนบครบเรียบร้อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยความหล่อ 300% นี้ก็ต้องยกให้กับตัวล้อ 18 นิ้วนี้เลยนะคะพร้อมกับยางออฟโรดด้วยนะคะ
แน่นอนนะ ใช่เลยนะครับลูกค้าได้เลือกมาเป็นลายดอกไม้นะครับยอดฮิตกันอีกแล้วนะครับนี่แล้วก็ใส่เป็นยาง AT บอกเลยว่าเข้ากันแบบดูลุยๆแบบเท่ๆกันไปเลยนะครับ
ใช่ก็ดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีตัวฟิล์มรอบคันนะคะ มีฟรีค่าจดทะเบียนนะ กระบะ liner ของแท้นะคะ
กันสาดข้าง
มีกันสาดข้างค่ะ
นอกจากนี้เบ้ามือจับนะครับนี่กันรอยก็ใส่ให้ด้วยแล้วมีโลโก้ไททันสีเท่ๆกันด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
สีแดงๆเลยนะครับ
ก็จะเป็นการลายมือเป็นแบบดำเงานะคะ ตัดแดงเนาะ มีครอบฝาถังน้ำมันก็จะเป็นดำเงาเช่นเดียวกันนะ
ใช่เลย
ก็จะเป็นเซตที่มาด้วยกันได้เลยค่ะ
แล้วเพื่อให้สำหรับเหมาะสายลุยแคมป์หน่อยนะครับไปแคมปิ้งได้ก็จะมีติดราวหลังคาไว้เพิ่มให้ด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ เพื่อใช้งานนะคะ เพื่อแบบเผื่อจะบรรทุกอะไรใส่ rack ใส่อะไรเพิ่มได้ เพราะว่าราวหลังคาของเราเนี่ยรับน้ำหนักได้จริงนะคะ เป็นการใช้น็อตยึดนะ ใช้น็อตรูเดิมยึดนะคะ ก็ไม่ได้เจาะเพิ่ม
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้แปะเฉยๆด้วยนะคะ
นะครับก็บอกเลยว่ายึดแบบแข็งแรงทนทานใช้งานได้แล้วต่อไปด้วยด้านหลังก็เลยนะครับกับ roll bar sport นะครับ sport bar สีดำเงาอีกแล้วครับ
ใช่ ก็จะแบบคล้ายๆ styling bar เลยนะคะ ดำเงาทั้งคันนะ รักษาคอนเซปต์เดิมนะคะ แล้วก็สวยดูคลาสสิกนะ แล้วก็ดูพรีเมียมด้วย
ใช่เลยครอบเข้าไปบนตัวกระบะ liner แท้นะครับที่เราติดตั้งให้
ใช่ตลอดความยาวเลยค่ะใช่
โอ้โหจัดเต็ม
ก็รับกับตัวกระบะ liner แท้ของเราด้วยนะ ก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ นอกจากนี้ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีครอบไฟท้ายนะ เป็นตัวดำเงานะคะ ก็คือดูสวยงามเข้าเซตเดียวกันกับพวกชิ้นครอบไฟทั้งหมดค่ะ
ใช่ ไฟหน้าเลย โอ้โหนะครับสำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับดูดีดูแลง่ายด้วยนะครับเนาะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวจอนะคะ ก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็จะแบบรองรับ พวกวิทยุซีดีนะคะ เครื่องเสียงต่างๆได้เลย
ใช่เลยแล้วรองรับได้ทั้งApple CarPlay Android Auto ได้ด้วยแล้วก็ยังมีเชื่อมกับกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็ขึ้นที่กล้องให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับมาให้เนาะจัดเต็มจริงๆแล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นอัตโนมัตินะครับนี่นอกจากนั้นเกียร์ตัวนี้ก็ยังเป็นเกียร์ออโต้6
ใช่
speed นะครับนี่
ใช่แล้วค่ะ ทำให้การ change เกียร์ไม่กระตุกนะคะ ลื่นไหลดีนะ แล้วก็ ในรุ่น 2023 นี้เราก็จะมี Wireless Charger ติดตั้งให้นะคะ รวมถึงตัวผ่อนแรงมือเปิดกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับก็มากันครบเซตนะครับตัวนี้ออกมาพร้อมเครื่อง 2004 ไมเวก181 แรงม้ากันไปด้วยนะครับบอกเลยเครื่องตัวท็อปสุดของเราณตอนนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จัดเต็มสุดๆนะครับ
ก็แบบว่าแกร่งทุกลุยทุกอุปสรรคนะคะ เร่งแซงได้อย่างใจเลยนะคะ
นะครับเป็นไงครับดอกเบี้ยก็สุดคุ้มนะครับ
สุดปังแต่งสวยขนาดนี้ค่ะ
แต่ง หล่อเข้มเต็มคันเรายังมีตุ๊กตาครับวันนี้เป็นตุ๊กตาน้องหมาครับจัดการให้ลูกค้าอีกแล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วเราก็มีน้องหมาไว้เตรียมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็เตรียมที่จะมารับรถแล้วที่โชว์รูมนะคะ
งั้นเดี๋ยวเรานะครับไปรับลูกค้าเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าก็มารับรถแล้วนะครับสวัสดีครับคุณชมพู่คร
สวัสดีค่ะคุณก๊อฟั
บไปครับวันนี้ว่าถูกใจไหมเอ่ย
วันนี้ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากเลยนะครับก็เป็น
ได้ลูกชายดุดันมากเลย
ดุดันมากเลยนะครับคุณชมพู่ก็สั่งแต่งโหสวยจัดเต็มมาก
ใช่ค่ะ
นะครับแบบได้เลือกลายล้อเองสเกิร์ตเองทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ
ใช่
ฮะแล้วคุณชมพู่อันนี้ทำเรื่องไฟแนนซ์ยากไหมเอ่ย
ไม่ยากเลยค่ะ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวผ่านรู้เรื่องเลยค่ะ
แล้วดอกเบี้ยบอกเลยว่าโอ้โหถูกมาก
ได้ถูกใจเลย
ถูกมากเลย 0.49 โอ้โห
เก้า
คำนวณจริงๆนี่แทบเขาเรียกอะไรนะผ่อนจบนี่แทบไม่เสียดอกเลย <laughs> ครับ
ใช่ใช่
คุ้มจัดเลยอะครับตัวนี้ได้แต่งเต็มไปด้วยเลยอันนี้คุณชมพู่เจอผมทางช่องทางไหนมานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เจอช่องทาง TikTok ค่ะ
TikTok เลยนะครับเห็น่ว่า
ใช
search นี่เจอแต่ชื่อผมเลย
search หาเจอแต่เซลล์ก๊อฟเลยก๊อฟมิซูราม
<laughs> ลง TikTok เพียบเลยนะครับเนาะแล้วก็ได้
ใช่ จริงๆแล้ว ก็เจอหลายเซลล์
อ๋อแต่ก็ได้คุยกันเนาะเราได้คุยกันก็ดูละเอียดดูให้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็เข้าไปดูแลให้ถึงที่เลยใช่ไหมครับตอนนั้นเนาะโอเคแล้วก็ได้จัดการทำเรื่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากคุณชมพู่เชียร์ผมหน่อยแล้วกันสมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถแบบที่ไหนดีครับ
มิซูที่คุณก๊อฟที่มิซูราม
รามคำแหง
รามคำแหงนะคะ ได้ที่นี่เลยนะคะ
โอเคเลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณชมพู่มากๆเลยนะครับเฮงเลยนะครับแล้วก็ใครสนใจครับรถสวยๆโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้เลยที่ก๊อฟมิตซู
คุณก๊อฟค่ะ
SuperPro และอีกช่องคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ